สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมิ้งจะมาอ่านบัญชีคำพื้นฐานระดับชั้นอนุบาลเล่มสีชมพู ที่คุณครูมิ้งได้แจกนักเรียนไปนะคะหน้าปกอย่าลืมเขียนชื่อระดับชั้นอนุบาล 3 เลขที่โรงเรียน Banphosri คุณครูผู้สอนคุณครูวิณิชยานาแพง เขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกอ่านชุดที่ 1 หน้าแรกกันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย คำที่ 1 นะคะ ม อี มี คำที่ 2 ม ไอ ไม่ ไม่ไม้เอก ไม่ คำที่ 3เห็นไหมคะว่ามีกอไก่ไม้ไต่คูให้เด็กๆอ่านว่ากอไม้ไต่คูก็ คำที่ 4 ปอไอไป คำที่ 5 กออิกิ กินอกิน คำที่ 6 มอแอแม แมไม้เอกแม่ คำที่ 7 บออานอบาน บานไม้โทบ้าน คำที่ 8 หอมออหมอ คำที่ 9 สอไอใส ใสไม้เอกใส่ คำที่ 10ให้เด็กๆนะคะ อ่านเป็นสระอะนะคะมันจะมีไม้หันอากาศอยู่ข้างบน ให้เปลี่ยนไม้หันอากาศเป็นสระอะได้เลย อ่านแบบนี้นะคะ มอะนอมัน เรามาอ่านต่อกันในชุดที่ 2 นะคะ คำที่ 1 ขอเอาเขา คำที่ 2 ขออาขา ขายอขาย คำที่ 3 คอโอนอคน คำที่ 4 ขออาขา ขาวอขาว ขาวไม้โทข้าว คำที่ 5 พออพอ พอไม้เอกพ่อ คำที่ 6 ลอเอนอเลน เลนไม้เอกเล่น คำที่ 7 หอไอไห ไหไม้โทให้ คำที่ 8 หอนออูหนู คำที่ 9 ชอชอ บอชอบ คำที่ 10 มอามา เด็กๆอ่านแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอการอ่านมาให้คุณครูมิ้งดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ